สวัสดีครับ ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีการขนส่งสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะการส่งพัสดุทางไปรษณีย์และรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อยากจะฝากย้ำเตือนนะครับไรเดอร์ต่างๆนะครับ และก็ประชาชนทั่วไปให้ทราบถึงกลวิธีนะครับว่าจะสังเกตอย่างไรนะครับ ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของผู้ค้ายาเสพติดนะครับ ข้อที่1นะครับไรเดอร์นะครับไม่ควรจะรับงานที่ไม่ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ และถ้าเป็นประชาชนก็ไม่ควรที่จะรับส่งพัสดุทางไปรษณีย์แทนผู้อื่นนะครับ เพราะเราอาจจะตกเป็นเหยื่อนะครับให้ไปส่งยาเสพติดกลายเป็นผู้ที่สนับสนุนหรือครอบครองยาเสพติดได้ ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด 15 ปี หรืออาจจะถูกยึดทรัพย์ได้นะครับ ข้อที่2นะครับการรับส่งพัสดุนะครับเรามีวิธีการดังนี้ครับ 1. สังเกตเรื่องของพฤติกรรม 2. สังเกตของเรื่องของพัสดุ ในส่วนของตัวพัสดุเองนะครับ เราก็สังเกตดูนะครับว่าพัสดุนั้นนะครับ มีน้ำหนักอย่างไรบ้างนะครับ มีการ แพ็คอย่างแน่นหนา หรือว่าถ้าเราลองถามเขาว่าส่งอะไรพี่บอกว่าส่งเป็นยาสระผม แต่ดูแล้วน้ำหนักมันเบาเนี่ยเอาให้สันนิษฐานก่อนว่าเนี่ยเขาโกหกเราแล้วน่าจะเป็นสิ่งผิดกฎหมาย หรือกล่องนั้นอาจจะมีกลิ่นแปลกๆออกมา ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าน่าจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับ การสังเกตพฤติกรรมนะครับ ให้เราสังเกตพฤติกรรมคนที่ฝากส่งนะครับ ถ้าคนฝากส่งเนี่ยบอกให้เราเนี่ยไปรับของจากที่อื่นนะครับ แล้วก็ไปส่งอีกที่หนึ่งโดยที่เราไม่รู้ว่าที่ส่งนั้นนะผู้รับเป็นใคร หรือมีการอำพรางใบหน้า หรือมีวิธีการที่ให้ไปส่งตอนเช้า หรือดึกจนเกินไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งบอกเหตุนะครับว่าน่าจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายได้นะครับ ในกรณีที่ไรเดอร์ทั้งหลายนะครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ก็ให้สังเกตให้ดีนะครับว่าคนโดยสารของเราเนี่ยมีท่าทีลุกลี้ลุกลนหรือไม่นะครับ บางทีอาจจะมีสิ่งเสพติดอยู่ในตัวเขาก็ได้นะครับ หรือถ้าเราขับจะผ่านด่านแล้วเนี่ยผ่านด่านตำรวจนะครับ ผู้โดยสารเร่งเร้าให้เรารีบไปนะครับ อย่างเนี้ยก็เป็นข้อสงสัยได้ว่าน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่กับตัวเขานะครับ ก็ขอให้พวกเราได้สังเกตตรงจุดนี้ให้ดีนะครับ และเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อในการรับส่งสิ่งของผิดกฎหมาย มีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ครับ ข้อที่1นะครับ ก่อนรับส่งพัสดุนะครับ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ให้มีการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็บันทึกภาพของผู้ฝากส่ง หรือถ้าให้ดีนะครับ ก็ให้เช็คนะครับ ชื่อที่อยู่ของผู้รับ และก็ชื่อที่อยู่ของผู้ฝากส่ง ส่วนข้อที่2นะครับ ให้จดจำนะครับตำหนิรูปพรรณของผู้ที่ฝากส่งให้ดีนะครับ เพราะถ้าสิ่งของนั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมายเนี่ย เราจะได้สามารถแจ้งตำรวจได้ โดยเฉพาะในเรื่องของสีผิวความสูงนะครับ หรือรอยสักต่างๆ ข้อที่3นะครับ กรณีสงสัยว่า กล่องนั้นหรือพัสดุนั้นมีสารเสพติดหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ก็ให้เรารีบแจ้งนะครับ เจ้าที่ตำรวจหากเป็นกรณีไรเดอร์นะครับ ก็ขอให้แจ้งไปที่ call center ต้นสังกัดก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็แจ้งผ่านตำรวจโดยใช้แอปพลิเคชัน Police I Alert You และนำพัสดุนั้นนะครับ ไปสอนอท้องที่เพื่อให้ตำรวจตรวจสอบครับ ข้อที่4นะครับกรณีที่มีพัสดุส่งมาที่บ้านของเราหรือที่ของเรานะครับถ้ามันไม่ใช่คนของเราเนี่ยนะครับเราอย่าไปรับนะครับหรือถ้าหากเรารับไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือควรจะถ่ายวิดีโอเก็บหลักฐานไว้นะครับเพราะว่าสามารถไว้เป็นพยานหลักฐานที่เราจะแสดงได้ว่าเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดตรงนี้นะครับก็ขอฝากให้พวกเราได้นำมาตรการตรงนี้ไปดูแลตัวเองครับ
แจ้งเบาะแสยาเสพติดกันเข้ามาได้เลยนะคะ กรณีที่พบเบาะแสยาเสพติดจริงๆเนี่ยรวบรวมข้อมูลรายละเอียดให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย ชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น ที่อยู่ หน้าบัตรประชาชน ทะเบียนรถ หรือพฤติการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด แจ้งเข้ามาที่สายด่วน 1386 หรือทางเว็บไซต์สำนักงานปปส. www.oncb.go.th สำนักงานปปส.เรามีรางวัลนำจับ แล้วก็ค่าตอบแทนให้สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสยาเสพติดด้วยนะคะ หากพบเห็นผู้เสพยาเสพติด สามารถโทรขอคำปรึกษาหรือความรู้เกี่ยวกับการบำบัดรักษายาเสพติดได้ที่สายด่วน
1165
หรือจะนำตัวผู้เสพส่งไปยังศูนย์บริการสาธารณสุข หรือสถานพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษายาเสพติดได้นะคะ หากผู้เสพยาเสพติดเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาควบคุมสถานการณ์ระงับเหตุ และควบคุมตัวเขาให้สงบลงก่อน จากนั้นจึงนำตัวเขาเนี่ยเข้าสู่สถานพยาบาลเพื่อประเมินอาการ และถ้าเขามีอาการทางจิตและประสาทควบคู่ไปกับการเสพยาเสพติดแล้วก็ต้องรักษาอาการทางจิตและประสาทของเขาก่อนนะคะ ผู้ผิดพลาดใช้ยาเสพติดต้องให้โอกาสและกำลังใจ ผู้เสพคือผู้ป่วย สมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษา ไม่เสียประวัติ ไม่มีความผิด เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ